วู้วันนี้อยู่กับผมเองวัตเกอร์ไม่ใช่อยู่กับผม GNTG นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Albion Online นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับวันซึ่งเราจะมาต่อกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเข้ามาใน map ใหญ่แล้วนะครับ สิ่งที่เรานั้นควรทำต่ออย่างแรกเลยนะครับ คือการฟาร์มเฟรมนะครับ เพื่อให้เรานั้นใช้ของ tier สามได้นะครับ ที่เรานั้นจะได้เอาไปใช้ต่อนะครับ ซึ่งถ้าเราฟาร์มไปเรื่อย เราสามารถตีมอน tier สามตัวได้โดยการเก็บเจ้านี้ให้ครบนะครับทำให้เรานั้นสามารถสู้กับมอน tier สามได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เอาล่ะ เราจะไปฟาร์มกันดีกว่านะครับ ให้เปิด map มานะครับ หาที่ฟาร์มนะครับ ซึ่งเราจะมาฟาร์มกันแถวนี้นะครับ เพื่อให้ใช้อาวุธ tier สามได้ ไปกันเลย วู้เอาละครับ เราจะเดินไปที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะอาจจะมี monster ให้เราฟาร์มนะครับ หลังจากมาถึงแล้วนะครับ ให้เรานั้นตามหา monster เพื่อสู้กับมันนะครับ นี่ครับ คุณเห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้โอ้มาตีผมนะครับ เอาสู้นะครับ เอาครับ มาดิครับ ก็มาดิ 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 โอ้เมื่อกี้กูโดนอะไรครับเนี่ย โอ้เหมือนจะเป็น debuff จากหนูนะครับ เอาละครับ ก็มาดิครับ ครับอุ้ยไปฟาร์มหนึ่งทีหลบหลบ skill นะครับ ต้องหลบ skill ด้วย ไม่งั้นโดนทีนี้จุกเลยนะครับ ไปแล้วครับ ปึ๊บ ชึบ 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 หลบ skill ชึบ ชึบ skill สอง ไปดิ เอาเฮ้ย เออ ได้แล้วครับ เนี่ยเราได้ frame มานะครับ เหมือนเราใกล้จะได้ครบอันนี้แล้วนะครับ เราได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะใช้ learning point ในการอัพให้เต็มอย่างรวดเร็วนะครับ นะครับ เอาให้หมดนะครับ ฆ่า ฆ่าไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปตัด เราจะตัดไปตอนที่เราเสร็จนะครับ โอ้ เหมือนเราจะได้ของด้วยนะครับ เป็นรองเท้าเหล็กนะครับ ผมสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับ เพราะผมจะเล่นสายรองเท้าเหล็กด้วยนะครับ เก็บมาเลย โอ้ เหมือน เหมือนว่าเราจะสามารถ learning ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอ ผมขอจัดการตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ หลังจากมาถึงเมืองแล้วนะครับ ผมจะไปที่ตลาดนะครับ เพื่อที่จะหาอุปกรณ์ในการใส่นะครับ เพื่อเป็น tier สาม เนี่ยผมจะปรับเป็น tier สามนะครับ เจอครับ โอ้โห อืม ราคา ซึ่งแน่นอนครับ เรามีแค่หกร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปฟาร์มเงินนะครับ ไม่ยากเลยครับ จริงๆผมสามารถเอาหาทรัพยากรมา craft ได้นะครับ แต่แน่นอนครับ ผมขี้เกียจนะครับ <laughs> ด้วยความขี้เกียจที่มีในตัวนะครับ ผมไม่ทำนะครับ ผมนั้นจะไปฟาร์มทรัพยากรมาขายแทน ซึ่งมันง่าย เอาล่ะ ซึ่งผมเนี่ยจะซื้อเป็นอีเตอร์ไปขุดเหล็กนะครับ ผมจะขุดเหล็กมาขายนะครับ ใช้เป็น tier สองนะครับ tier สามลองใช้ไปได้นะครับ เราจะใช้ tier สอง จะได้มาแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาไปสวมใส่นะครับ เพราะเราสามารถใช้ขุดได้เลยนะครับ ผมจะไปขุดที่ เอ่อ เราจะไปขุดตรง map นี้นะครับ มันค่อนข้างโล่งดี น่าจะมีเหล็กเยอะมากมายนะครับ งั้นเราไปกันเลย เราฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะครับ ผมว่าเราควรพอนะครับ หูจะระเบิดนะครับ <laughs> เอาครับ ขุดต่อนะครับ เอาให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระเป๋าไปเลยนะครับ นี่ครับ เราจะขายได้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ขายเลยนะครับ เดี๋ยวขายให้หมดเลยนะครับ โอเค เราจะเราขายหมดแล้วนะครับ ผมนั้นจะซื้อชุดเกราะทั้งหมด มาใส่นะครับ เป็น tier สามนะครับ หมวกผ้านี่แพงมากนะครับ สี่พันสามร้อย เลยนะครับเนี่ย ผมเรามีแค่หก โห แพงมากนะครับเนี่ย งั้นเราขอซื้ออย่างอื่นก่อนนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นขวานนะครับ เพราะว่า ขวานเนี่ยเป็นอาวุธที่ฟาร์มได้ดีมากๆนะครับ และตายยากมากด้วย เพราะว่า skill นี่มีการดูดเลือดนะครับ ใน skill ulti ของมันเนี่ย ผมจะใช้เป็นขวานแล้วกันนะครับ โอเคครับ หลังจากเราได้ ได้อุปกรณ์ทั้งหมดมานะครับ ซึ่งยังไม่ครบนะครับ ซึ่งจะขาดที่หมวกเรานะครับ ซึ่งยังเป็น tier สองอยู่ เพราะงั้นเราจะไปฟาร์มอีกนะครับ ผมขอซ่อมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ซ่อมทั้งหมดเลยนะครับ และผมจะขายของเก่าทิ้งนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับ ขอดูราคา pickaxe tier สามก่อนนะครับ เหมือนว่าเราจะซื้อ pickaxe tier สามไล่แล้วนะครับ ผมจะซื้อมาเลยนะครับ โอเคครับผม เหมือนเราต้องไปฟาร์มเงินเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราจะซื้อหมวก tier สามไม่ได้นะครับ เพราะงั้นไปกันต่อนะครับ เราไปฟาร์มอีกครั้งนะครับ เมืองกันแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเอาของไปขายนะครับ ไปเลย เพื่อบวกใส่เลยครับ โอเคเราจะได้ tier สามแล้ว ซึ่งตอนนี้เราจะเข้าเมืองกันนะครับ เราจะเข้าไปในเมืองใหญ่กันนะครับ ว่าที่เราจะไปต่อไปนี้นะครับ คือที่ที่เรียกว่า map ดำนะครับ map ดำคืออะไร เราไปดูใน M นะครับ กด M ครับ ซูมมาครับ นี่แหละครับ map ดำนะครับ ซึ่งในเมืองใหญ่เนี่ย ซึ่งจะอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ นี่ Fort Sterling นะครับ นี่ครับ ถ้าเราเข้าเมืองมาแล้วเนี่ย ซึ่งจะมีทางไปนี่ของที่โอฮอของที่โอฮอเนี่ยจะพาเราไป map ดำนะครับ map ที่อันตรายที่สุดครับ ถ้าคุณเข้ามาใน map นี้นั้น คุณนั้นจะไม่จำเป็นต้องเปิด พี วี พี หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณเข้ามาคุณสามารถตายได้ในทันทีนะครับ แบบนี้ ซึ่งผมจะพามาเนี่ยทำไมเนี่ยเหรอครับ เพราะว่า map ดำเนี่ยยิ่งยิ่ง map ไหนยิ่งอันตรายนะครับ สิ่งที่เราจะได้กลับมานั้นจะยิ่งมากขึ้นครับ ถ้าหากเราฟาร์ม monster ที่นั่นนะครับ เราจะได้ flame เยอะกว่าที่นี่หลายเท่าเลยแหละครับ เพราะงั้นเราจะไปที่เมืองใหญ่กันนะครับ let's go โอ้ยแย่นะครับ เรามาถึงเมืองกันแล้วนะครับ วู้นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย ดูนะครับ มีคนเต็มเลยนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลักนะครับ ใน map เอ่อหิมะแห่งนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ที่ที่เราจะไปเนี่ย คือที่ที่เรียกว่าแบบดำนะครับ ซึ่งเราต้องเปิด minimap มาดูนะครับ ซึ่งนี่ครับเหมือนที่ผมพูดไปตอนแรกครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ Conqueror Hall Level หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ไปเลยนะครับ เข้า map ดำนะครับ map ที่อันตรายที่สุดในเกม ง่ายๆครับ ที่ที่เราจะไปนี่คือการไปฟาร์มนะครับ เราจะต้องเปิดใน map ขึ้นมาก่อนนะครับ เราอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ที่ผมคาดว่าจะไปฟาร์มเนี่ย ผมว่าน่าจะไปที่ตรงนี้นะครับ เหมาะกับการฟาร์มมากนะครับ ซึ่งเราต้องออกไปทางด้านล่างนะครับ ประตูด้านล่างตรงนี้นะครับ ใน minimap นะครับ ตรงนี้ ซึ่งแบบนี้จะอันตรายมากนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเขาจะบอกไว้ว่าถ้าเราตายเนี่ยของเราจะตกทั้งหมดเลยนะครับในตัวยกเว้นเงินนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จนเราขึ้น tier ห้าเลยนะครับ ซึ่งนั่นคือเป้าหมายของเราในตอนนี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะฟาร์มจนขึ้น tier ห้านะครับ เพราะงั้นเราจะตัดไปเร็วเลยนะครับ ไปเอ้ย เหมือนเราจะเจอ Avalonian Treasure Drone นะครับ โอ้ นี่โชคดีมากนะครับเนี่ย เจออันนี้นะครับ ตอนนี้มันจะ drop ของให้เรานะครับ เอาตีมันเลยนะครับ จะ drop ของให้เรานะครับ โอ้ เหมือนเขาจะปล่อย skill นะครับ สู้กับมันนะครับ ไปเลย ขวาน ที โอเค เหมือนเราจะได้ของนะครับ โห หุย สองแสน ทุกคน สองแสนอะ สองแสนตอน tier สามทุกคน คิดดู เอาเก็บให้หมดเลยครับ รอดีแล้วครับ โอ้โห จบคลิปเลยนี่มีครับเนี่ย <laughs> อ่า อ่าโอ้โห ดวงดีมากเลยครับเนี่ย นึกว่าจะเกลือซะอีกนะครับ โห มาขนาดนี้แล้วกลับครับรออะไร กลับครับรออะไร เราตัดไปที่บ้านนะครับ โอ้โห แจ็คพอตแตกครับ โอเค เรากลับมาถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาของทั้งหมดไปขายนะครับ เรามาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ จี้ไปเลยนะครับ เลยนะครับ แมสซีฟ แล้วนี่ก็ขาย ขายหมดเลยครับ ถ้า แล้วก็ครับ ตรงนี้ครับ หมื่นสามครับ เรามีทั้งหมด หกหมื่นครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าของที่เราตั้ง sell order ยังขายไม่ออกครับ และ หกหมื่นเนี่ย ผมนั้นจะอัพของทั้งหมดเป็น tier สี่นะครับ เอาละครับ อัพเป็น tier สี่เลยนะครับ กับลุงคนนี้ครับ เราจะมาตีบวกนะครับ ซึ่งการตีเนี่ยเราจะตีเป็น ถ้าเราตีแล้วเนี่ย ของจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น สี่จุดหนึ่ง ซึ่ง Item Power เนี่ย จะเพิ่มจากเดิมนะครับ จาก เจ็ดร้อย นะครับ เป็น แปดร้อย เทียบเท่ากับ tier ห้าเลยนะครับ ซึ่ง สี่จุดหนึ่ง นี่ก็เหมือนกับการเอา สี่ มาบวก หนึ่ง เป็น ห้า นะครับ เข้าใจไม่ยาก ซึ่งจะมี หนึ่งถึงสี่ นะครับ ถ้าหากเราตีถึง สี่ เนี่ย จะเหมือนใส่ tier แปด เลยนะครับ ซึ่งเป็น tier ที่เยอะที่สุดในเกมนี้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะของไปตีบวกให้หมดกันนะครับ โอเค เอาละครับ หลังจากเราได้ สี่จุดหนึ่ง ครบนะครับ เราจะกลับไปฟาร์มต่อให้ครบถึงเลเวลสิบ ซึ่งเราจะขึ้น tier ห้าแล้วนะครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะเอาของเก็บไว้ในกล่องด้วยนะครับ ซึ่งของพวกนี้อาจจะได้ใช้ต่อนะครับ ไปกันต่อครับ ที่เดิมครับ นี่ครับ เราจะฆ่าได้เร็วมากเลยครับ สี่จุดหนึ่ง เนี่ย เพราะค่อนข้างเทียบเท่ากับ tier ห้าเลยนะครับ อุปกรณ์นี่ครับ อุ้ย มาแตกครับ ยี่สิบห้าวินะครับเนี่ย นะครับ รอมาก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย ม้า ม้าอยู่ไหน ม้า ม้ากลับมาก่อน เดี๋ยวมีคนมาสอยเราแย่เอานะครับ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ลามาแล้วครับ โอเค โอเค โอ้โอ้ ลานี่ค่อนข้างจะแบบเลือดน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้มันดีขึ้นในรอบหลังนะครับ โอ้ แค่ แค่ แค่มันตีลาทีเดียว เอาหนักเลยนะครับเนี่ย คน คนค่อนข้างที่แบบ โฉบไปโฉบมาน่ากลัวมากครับ เดินโฉบไปขอบจอเนี่ย น่ากลัวจัดเลยเอาหมดแล้วครับ เก็บหมดครับ อุ้ยแรงมากครับ แรงครับ โอ้โห แรงมากครับ ถอยถอยครับ ถอยถอย โอ้จะตาย โอ้โอ้โอ้จะตาย จะตาย อุ้ย มาเอา โอ้โห มาแตก โอ้ เรียบร้อยครับ วิ่งครับ รอเลย เดี๋ยวหาที่แอบก่อนนะครับ อุ้ย เดี๋ยวรอม้าเกิด โอ้ย ม้าตายอีกแล้ว ม้าบางมากเลยครับ สงสัยเราต้องซื้อม้าใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงเวลสิบเรากลับไปที่เมืองซื้อม้านะครับ เอาแบบเฟี้ยวๆแบบที่ไม่ใช่ไอ้กระจอกนี่นะครับ มัน มันโง่ มันกระจอกมากครับ ดูเลือดดิครับ สองร้อยเอง โอ้โห ไอ้เหี้ย ไปครับ มาเลยครับ โอเค โอเค โอ้โห เมื่อกี้ โดน skill ยัดมาสอง skill ของ โอ้โห เกือบตายครับ แรงมากครับ นี่ครับที่ผมบอกไว้ครับว่า skill มอนพวกนี้มันโดนทีจุกครับ จุกกับจุกจริงๆอ่ะ จุกเลย นอกจากคุณจะแบบใช้อุปกรณ์ที่เลเวลสูงนะฮะ โอเค เหมือน เหมือนเราจะน่าจะได้นะครับ ดูสิ อ่ะ ได้แล้วนะครับ เลเวลสี่ไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะกลับไปที่ เอ่อ ประตูแล้วนะครับ กลับไปที่ประตูวาร์ปนะครับ ซึ่งเราจะซื้อร้านแล้วก็อุปกรณ์ tier ห้าทั้งชุดนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย การฟาร์มเนี่ย การใช้ชีวิตต่างๆเนี่ย ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ม้าเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ ม้าเนี่ยจะมีเลือดที่มากกว่าลานะครับ ซึ่งลาแม่งโคตร ผมบอกเลยว่าแบบ แบบว่าแบบโคตรกระจอกเลยเฮียนะครับ ทุกคนเรามาซื้อ เรามาซื้อของ tier ห้ากันนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะเอาไปอัพนะครับ ให้เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราจะใช้ ใช้ rune นะครับ เหมือนเดิม rune tier ห้าครับ เหมาหมดเลยแล้วกันครับ เหมาหมดเลย แล้วก็อย่าลืมครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ไม่ใช่ลา แต่เป็นม้านั่นเองนะครับ ซื้อม้าดีกว่า ม้าเอาไป tier สามพอนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่วัว เราจะผมจะเอาม้านะครับ เราต้องการม้า อัพจุดเลย แม่มันจะไม่พอนะครับ แต่ก็นะครับ เรามารู้เป้าหมายนะครับ การที่เราขึ้น tier ห้านะครับ ในเกม Albion Online นะครับ ซึ่งใน พี พี นี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ กับการที่เราขึ้น tier ห้านะครับ ซึ่ง อี พี ต่อไปเนี่ย เราจะทำอะไรนะครับ รอติดตามได้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้า